บ่ายวันเสาร์ที่ร้อนอบอ้าว หนุ่มน้อยหน้ามนเดินหาที่หลบแดดอันเจิดจ้า และเขาก็ไปพบเข้ากับต้นข่อย ต้นไม้สูงใหญ่ ที่สามารถเป็นที่พักพิงให้แก่เขาได้ ณ ใต้ต้นข่อยต้นนั้น เขารับรู้ได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์จากก๊าซออกซิเจน ที่ต้นไม้ปล่อยออกมา และยังได้ความร่มรื่น จากกิ่งก้านสาขาของต้นข่อย ที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทำให้เขารู้สึกเย็นสบายไม่น้อย รอบๆต้นข่อยมีต้นไม้ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น เช่นต้นตำลึงที่เป็นไม้เลื้อย พันอยู่รอบๆต้นข่อย และต้นลูกหว้าเป็น
สายพันธุ์แล้ว ยังมีสิ่งชีวิตตัวเล็ก ๆ ที่อาศัยร่มไม้นี้เป็นที่อยู่อาศัย เช่น มดและปลวก
ไม่ต่ออะ
ป่าอาศัยต้นข่อยและต้นไม้อื่นที่ขึ้นอยู่ด้วยกัน เพราะดินบริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์และร่มรื่น
ต้นข่อย เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ ขอโทษที รอบๆต้นข่อยมีมดและปลวกอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งมดและปลวกสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้โดยไม่มีฝ่ายใดได้ประโยชน์และไม่มีฝ่ายใดเสียประโยชน์
ต้นข่อยเป็นไม้ยืนต้น ส่วนต้นตำลึงเป็นไม้เลื้อย ซึ่งต้นตำลึงจะเลื้อยขึ้นไปได้ก็จะต้องมีที่ยึดติดที่แข็งแรงและมีความทนทาน ทำให้ต้นข่อยและต้นตำลึงมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน
อื่นที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆ แย่งสารอาหารจากใต้ดินไป แต่เพราะดินที่บริเวณที่ต้นข่อยขึ้นนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ สังเกตได้จากจอมปลวกที่ขึ้นจึงทำให้ต้นข่อยได้สารอาหารพอเพียง ต้นข่อยมีความสำคัญกับทั้งคน สัตว์ และพืชที่มีอาศัยอยู่ร่วมกัน ถ้าหากขาดต้นข่อยต้นนี้ไป สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่อาศัยอยู่รอบๆต้นข่อยอาจได้รับความเดือดร้อน